หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเหลนหลอนภายหน้า
ด้วยจิตคารวะ ต่อมวลมหาประชาชน ทั้งที่เวทีสวนลุมพินีแห่งนี้ พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เป็นนักรบหน้าจอนะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศพวกเราเครือข่ายอาสาสมัครทางการแพทย์เพื่อการปฏิรูปประเทศไทยวันนี้เรามายืนหยัดเคียงข้างพี่น้องมวลมหาประชาชนอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับ เราอยู่กับพี่น้องประชาชนมา5 เดือนเศษๆเช่นเดียวกัน ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านฝน กินกลางอะไรนะฮะกินกลางถนนใช่ไหม นอนบนพื้นคอนกรีต พวกเราก็มีประสบการณ์ร่วมกัน พวกเรายังคงยืนหยัดอยู่กับพี่น้องไม่ว่า จะช้าเร็วขนาดไหน นะครับ ยังไงก็ตาม ก็เป็นประวัติศาสตร์ของโลกไปแล้วนะครับ ที่มีบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุข ออกมาร่วม กับพี่น้องประชาชนมากมายขนาดนี้ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ถ้าพี่น้องได้ติดตามข่าว เรามี เครือข่ายวิชาชีพสุขภาพจากทั่วประเทศ มาให้กำลังใจ ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข นะครับในฐานะผู้นำสูงสุดของข้าราชการประจำ ในฐานะที่เป็นข้าราชการนะครับ ซึ่งท่านปลัดได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าท่านเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับพี่น้องครับ วันนี้พวกเราเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งของเครือข่ายอาสาสมัครทางการแพทย์ ก็อยากจะมาเล่าเรื่องราวต่างๆ พวกเราได้ก้าวพ้นความกลัว เช่นเดียวกับพี่น้อง พี่น้องกลัวไหมครับที่เขาข่มขู่พวกเราพี่น้องกลัวไหมครับ เช่นเดียวกันครับ พวกเราบุคลากรทางการแพทย์และการสาธารณสุขก็ไม่กลัวนะครับ วันนี้เรามีอาจารย์4ท่านด้วยกันนะครับ ที่จะมาพูดคุยกับพี่น้องครับ ท่านแรก ท่านมาใน หลายสถานะนะครับท่านเคยขึ้นเวทีหลายครั้งแต่วันนี้ท่านจะมาในนามของอดีตประธานชมรมแพทย์ชนบท อดีตเลขาธิการแพทยสภาในฐานะสมาคมวิชาชีพทางด้านแพทย์นะครับ อาจารย์นายแพทย์ชูชัยสุภวงศ์จะมาเล่าพวกเราฟังครับว่าทำไมวิชาชีพสุขภาพจึงได้ออกมามากขนาดนี้ครับเรียนเชิญอาจารย์ชูชัยครับ
สวัสดีครับ พี่น้องมวลมหาประชาชน ที่เคารพทุกท่านครับ ทั้งที่อยู่ที่สวนลุมและก็อยู่หน้าจอบูสกายครับ พี่น้องครับวันนี้คุณหมอสุวัฒน์ วิริยพงศ์สุกิจ ผู้ดำเนินการบอกว่า ให้ผมมาพูดในฐานะแพทย์ อาวุโส อันที่จริง เมื่อวันสงกรานต์ที่ 15 เมษายนที่ผ่านมาเนี่ยครับ ผู้ใหญ่บ้านสาธิตก็พูดทำนองนี้มาครั้งหนึ่งแล้วบอกว่า ให้มา ร่วมพิธีสงกรานต์ในฐานะ ผู้อาวุโส ให้มารดน้ำดำหัวที่นี่ครับ อันที่จริงผมก็ ไม่ได้มาในฐานะผู้อาวุโสหรอกครับแล้วก็ปฏิเสธความเป็นอาวุโส เพราะว่า มองในกระจกทีไรก็ยังไม่เห็นริ้วรอยของความอาวุโส พี่น้องครับแต่ว่าที่มานี่ก็เพราะว่า นับถือหัวจิตหัวใจของผู้ใหญ่บ้านสาธิต ลุงกำนัน แกนนำกปปส.และที่สำคัญคือ หัวจิตหัวใจของพี่น้องมวลมหาประชาชนครับ ผมจึงไม่มีสิทธิ์ใดๆที่จะปฏิเสธ คำเชิญที่มากด้วยน้ำใจเช่นนี้ครับ พี่น้องครับวันนี้ผมมาพูด ใน ส่วนของวิชาชีพนะครับดังที่คุณหมอสุวัฒน์ได้เกริ่นนำไปแล้ว ว่าในอดีตเคย ทำงานใน ฐานะประธานชมรมแพทย์ชนบท แล้วก็อยู่ในโรงพยาบาลชุมชน ประมาณ10 ปีนะครับ แล้วก็ต่อมามาเป็นเลขาธิการแพทยสภาซึ่ง มีหน้าที่เกี่ยวกับแพทย์ทั้งมวล ผมอยากจะเรียนว่า วันนี้ผมรู้สึกมีความภูมิใจมากนะครับที่ เกิดมาแล้วก็มาทำงานในวิชาชีพด้านสุขภาพนี้ แล้วเหตุการณ์เมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับ ที่ คุณหมอณรงค์ สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข และคุณหมอเหรียญทองแน่นหนานะครับ ได้แสดงบทบาทที่ทำให้เราภาคภูมิใจ สิ่งที่ผมจะ เกริ่นนำนี้อาจจะ ทำให้มีความรู้สึกว่า จะมีการยกย่องชื่นชม ทางวิชาชีพ อาจจะเกินจริงนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นก็อาจจะต้องขออภัยแต่ว่า อยากจะพูดจากส่วนลึกของหัวใจว่า ตั้งแต่เมื่อประมาณ 5-6 เดือนที่แล้ว ทาง น้องๆเหล่านี้นะครับที่ยืนอยู่ข้างหลังนะครับ ทางชมรมแพทย์ชนบท ซึ่งประธานชมรมคือคุณหมอเกรียงศักดิ์วัชรานุกูลเกียรติ คุณหมอสุวัฒน์ แล้วก็คุณหมออ้อ นะคุณหมอนลินทร์คุณหมอประจักษ์ คุณหมอสุพจน์หลายท่านก็ได้ประชุมวางแผนกันที่จะเข้ามาดูแลสุขภาวะของพี่น้องมวลมหาประชาชนอย่างไร โดยเฉพาะวันที่มากันเป็นล้านนะครับไม่ว่า 24 พฤศจิกา 9 ธันวา แล้วก็ 13 มกราที่ แยกไปหลายการชุมนุม และผมก็ทราบว่า เครือข่าย อาสาสมัครทางด้านการแพทย์ซึ่งประกอบจาก คณะแพทยศาสตร์ ประมาณ 9 แห่ง แล้วก็จาก อาสาสมัคร วิชาชีพพยาบาลเภสัช และอื่นๆนะครับ ก็ได้เตรียมตัวแล้วนะครับพี่น้องมวลมหาประชาชนว่า ในช่วงโค้งสุดท้ายคือ 15 วัน สุดท้ายหรือ 1 เดือนสุดท้ายหลังที่ปปช.และศาลรัฐธรรมนูญชี้วินิจฉัย แล้วเนี่ย ก็จะมีการชุมนุมใหญ่ ทางเครือข่ายอาสาสมัครทางการแพทย์เขาเตรียมพร้อมแล้วครับพี่น้องประชาชนครับ เตรียมที่จะดูแลสุขภาพ ของผู้ชุมนุม นะครับไม่ว่าที่จะ แยกออกมาเป็นการชุมนุมเท่าไหร่ซึ่ง ตรงนั้นก็ไม่ทราบได้แต่ว่าการบริหารจัดการผมเชื่อว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่ผ่านมาก็จะเป็นประสบการณ์ให้ทุกอย่างไปด้วยดีนะครับ พี่น้องมวลมหาประชาชนครับผมอยากจะเรียน โดยย่อว่า ในหลายทศวรรษที่ผ่านมา วิชาชีพทางด้านสุขภาพได้สร้างคุณูปการให้กับ สังคมไทยไม่น้อย และผมอยากจะเรียนว่า เป็นหนึ่งในวิชาชีพที่ได้รับการยอมรับ จากทั้งในประเทศและเพื่อนบ้านนานาอารยประเทศ ผมอยากจะยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมนะครับ พี่น้องคงจำ บางท่านคงจำได้นะครับในยุคสมัยที่ท่านอาจารย์หมอเสมพริ้งพวงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในยุคนั้นสมัยนั้น ประมาณ 30 กว่าปีที่แล้วนะครับ 30-40 ปีที่แล้ว เราได้รับเกียรติจาก ผู้อำนวยการองค์การอนามัยโลก ให้เงินสนับสนุน และผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนี่ได้บอกกับท่านอาจารย์หมอเสมว่า เงินที่ให้การสนับสนุนประเทศไทยนั้นนี่ ประเทศไทยสามารถที่จะไปทำแผนและก็จัดทำงบประมาณอย่างอิสระ ซึ่งน้อยประเทศที่จะได้รับเกียรติเช่นนี้นะครับ หลายปีมาแล้วประมาณ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมได้พบกับ อดีตรัฐมนตรีต่างประเทศท่านหนึ่ง คือท่านถนัดคอมัน ที่สนามบินในต่างประเทศแห่งหนึ่งนะครับ ผมเข้าไปกราบท่าน และก็แนะนำตัว พอท่านรู้ว่าเป็นหมอ ท่านก็ชวนคุยนะครับ การสนทนาช่วงหนึ่งนี่ ท่านพูดอย่างนี้ครับว่า ในประเทศไทยมีสิ่งที่ ได้รับการยอมรับ และเป็นสิ่งที่น่าภาคภูมิใจจาก ในคนในประเทศไทยและรวมทั้งตัวท่านเองท่านบอกมีสองเรื่องฮะ เรื่องแรกคือ ทางการแพทย์สาธารณสุขไทยที่ได้รับการยอมรับจากเพื่อนบ้านสูงมาก เรื่องที่สองคือการไฟฟ้าฝ่ายผลิต เมื่อคืนผมฟังพี่โสพลสุภาพงศ์มาพูดเรื่อง แปรรูปปตท.นะครับ ผมก็หวนเรียกคิดถึงเรื่องการแปรรูปการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ได้ แต่ว่าโชคดีเหลือเกินนะครับเรื่องการไฟฟ้าฝ่ายผลิตศาลปกครองนี่ สั่งว่าการแปรรูปไปเป็นองค์กรมหาชนนั้นเนี่ย ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่เช่นนั้นแล้ววันนี้เราก็จะได้ใช้ไฟฟ้าที่ราคาแพงกว่าที่เป็นอยู่ ผมคิดว่าเรื่องพลังงานปตท.นี่เป็นเรื่องที่คงจะต้องคุยกันต่อนะครับ ในเรื่องของการ ควบคุมการสูบบุหรี่ ในเรื่องการควบคุมโรคเอดส์ เราก็ได้รับการยกย่องจากนานาชาติว่าทำได้สำเร็จ ในเรื่องการวางแผนครอบครัวพี่น้องครับ ถ้าเราทำไม่สำเร็จป่านนี้เราก็จะมีประชากร 90 กว่าล้านนะครับ แต่ขณะนี้เรามีประชากรประมาณ 64-65 ล้าน และใน 10 ปีข้างหน้า เราจะมีประชากรไม่เกิน 70 ล้านครับ ทั้งนี้เพราะว่าคนเกิดและคนตายเท่ากัน ถ้าเทียบกับฟิลิปปินส์และเวียดนามซึ่งขณะนี้เมื่อก่อนประชากรเท่าๆกับเราครับ ขณะนี้ก็ไปประมาณ 90 กว่าล้านแล้ว แล้วในพื้นที่ 320 ล้านไร่ในประเทศไทยเนี่ยครับประชากร 70 ล้านคนเนี่ย ถ้าเราช่วยกันปฏิรูปช่วยกันทำให้ดีด้วยพลังของมวลมหาประชาชน ผมอยากจะเรียนว่า ประเทศไทยจะเป็นประเทศหนึ่งที่น่าอยู่น่าอาศัยที่สุดในโลกครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนนะครับ คือเรื่องระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าหลายประเทศยังทำไม่ได้ครับ เรื่องนี้ คุณหมอสงวนนิตยาลำพงศ์ซึ่งล่วงลับไปแล้ว คุณหมอประทีปธนกิจเจริญ สำนักงานประกันสุขภาพแห่งชาตินี่แหละเป็นคนริเริ่ม แล้วก็ทางการเมืองก็ไปใช้ว่าเป็นนโยบาย30 บาทรักษาทุกโรค อันนี้เพื่อนบ้านเราหลายประเทศในโลกนี้ยังทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นประเทศไทย ได้รับการกล่าวขานในเรื่องนี้มาก แล้วเรื่องประกันสุขภาพทั่วหน้าก็จะต้องพัฒนาให้ดีต่อไป ในภายหน้า พี่น้องครับ มีเรื่องการทำ CL ยา ซึ่งบริษัทยาข้ามชาติที่เขามีสิทธิบัตรเนี่ยเขาจะขายยาราคาแพงมาก ในครั้งนั้นนี่ เรามีรัฐมนตรีที่มีความกล้าหาญทางจริยธรรม เช่นคุณหมอมงคลณสงขลา มีประธานบอร์ดองค์การเภสัชคุณหมอวิชัยโชควิวัฒน์ มีเลขาธิการอย.คุณหมอศิวัฒน์ทิพย์ธราดล มีนักวิชาการผู้ทรงคุณวุฒิคุณหมอสุวิทย์วิบูลย์ผลประเสริฐ และผู้อำนวยการองค์การเภสัชคุณหมอวิทิต อัชเวชกุล เราสามารถทำให้ราคายาบางตัวซึ่ง ราคา70 บาทเนี่ย เหลือเพียงบาทเดียวฮะ คุณภาพประสิทธิภาพเนี่ยเหมือนกันทุกประการ อันนี้สร้างความไม่พอใจให้กับบริษัทยาข้ามชาติที่มีพฤติกรรมแบบทุนสามาน คนเหล่านี้ถ้ามีโอกาสก็จะหาทางซื้อสื่อแล้วก็ดิสเครดิตทำลาย คนที่ผมกล่าวถึงมาแล้วนะครับ เรื่องสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกก็คือเรื่องการสาธารณสุขระหว่างประเทศ ผมอยากจะเรียนว่าการสาธารณสุขระหว่างประเทศขณะนี้นี่ ประเทศไทยได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากองค์การอนามัยโลกนะครับ